วันนี้สมศรีจะมากินข้าวกับน้ำพริกแมงดาปลาย่างนะคะ ได้ถั่วพูมา กับมูจะเอาไปยังหยังกินเนาะ ก็เลยคิดว่าเออเอาไปกินกับน้ำพริกดีกว่า จะตำน้ำพริกกะปิกะจะได้อยู่ พอดีมีน้ำพริกแมงดานะคะ ไปกินกับน้ำพริกแมงดากันแล้วกันเนาะ มีถั่วพูผักสลัด แล้วก็มีสตอ สมศรีซื้อสตอมาตะวานะคะ ฝักละห้าสิบหรือฝักละสิบโคนได้สี่ฝักเจ้า แล้วก็มีหอมป้อม หอมป้อมก็คือผักชีนะคะ เราจะมากินกับน้ำพริก นี่เจ้าอาหารวันนี้ มีน้ำพริกแมงดาป่าย่าง แล้วก็จิ้นส้มมกเจ้า แล้วก็ผัก อาหารวันนี้นะคะ นี่ก็น้ำพริกแมงดา น่ากินนะ ใครสนใจก็ทักข้อความนะคะ สองร้อยห้าสิบ ครึ่งกิโลเจ้า มากินข้าวด้วยกัน สมศรีจะใส่ เราเป็นคนกินเผ็ดเนาะ เราก็จะใส่พริกป่นนิดหน่อย น้ำพริกนะ นี่เจ้า อันนี้เราแยกถ้วยมา อันนี้เป็น แหนม หรือว่า จิ้นส้มบ้านเรา อร่อย เจ้านี้อร่อย โอ๊ยน้ำเผ็ด มากินข้าวด้วยกัน ข้าวเหนียวร้อนๆ ทำไมเอาข้าวใส่ถุง เพราะว่าเรานึ่ง นึ่งกระซึ่งเนาะ พอนึ่งเยอะแล้วมัน มันก็ต้องเอาใส่ในถุงไว้เจ้า แช่แข็ง หรือว่าแช่ตู้เย็นไว้ ค่อยออกมากิน น้ำพริกแมงดาแยกใส่ถ้วยมานะคะ อืม อืม สตอ อืม อร่อย น้ำพริกแบบบ้านๆอ่ะ อืม ไม่หวานนะ ไม่ใส่น้ำตาลนะเจ้าน้ำพริกอ่ะ ไม่หวานไม่เผ็ด อร่อย จิ้นส้ม มะ ไปร้านไทยมาแต่ว่า ไปสตอ จิ้นส้มแบบ มะ ข้าวฮ้อนๆ ขอโทษจิตใจมือนะเจ้า เรากินคนเดียวเนาะ อืม อืม มันไม่ถนัด เอาแบบนี้ดีกว่า สมศรีใส่พริกเข้าไปมันก็เลยเผ็ดนะคะ อร่อย พอมาอยู่เดนมาร์กอันอย่างก็อร่อย พออยู่บ้านนี่กับข้าวมันเยอะนะ มันก็เลย ไม่ค่อยหิวอ่ะ ทำงานเยอะเลยมันเหนื่อยอะ มา